สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆสุภูสุคนครับผม พ้อกันอีกครับ คือเก่าครับผมมันนี่อะไรเป็นครกมันนี่
ครกหนึ่งเลย
วันนี้ ตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้น
โอเค
พักล่ะ
ผักบ่มี
โอ้โห
ตำกระปุกตำหมูมีผักมัน เลย
บ่มีพักพี่น้อง กินกับนี่
ไป
เนื้อทอดครับผม
ไป
มีไข่ต้มนะครับ คือเก่าครับผม นี่
ไข่
ตอนนี้ครับบน
บ่
เราจะมาตั้งนี้ กินคือเก่าครับ
บ่มีข้าวเหนียวบ่มีอ่ะ
ใส่มือเดี๋ยวมันแสบน้องเนาะกินน้ำกันได้พี่น้อง
เอาใส่มือมันเป็นแสบก็ถาดง่ายขนาด
รสจัดจ้านพี่น้อง
แซ่บ
ใส่ยอ บ่
เยอะ เอาหมอ แซ่บ
กินกันได้พี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงกันครับ
ปลามันใหญ่เนาะเริ่มมาเริ่มมาเริ่มกินนะ หยิบมาหยิบมา
ใส่หอยน้ำ ผักอย่างเดียวมันมีผักอ๋อ
มันสุดด้วย
กินตำหัวโดนพี่น้อง ภาษาบ้านนอกเอิ้นตำหัวโดน
ตำกระปุกตำโมมี่ผักวะ ไข่
มีทั้งหมูทอดมีทั้งไก่ทอด มีทั้งไข่ต้มพี่น้อง
ผักหลายอย่าง
แซ่บๆ
ผัดกระทะ
กินไว้ป่ะเนี่ย
เฮ็ด
ได้แล้วพี่น้อง
สิกินให้เบิ่ง ก็หอมไง
ไข่ต้ม <coughs> ไข่ต้ม
อืม
หมูปิ้งก็มีหมูทอดก็มี
เผ็ดเนาะ
โอเค
บ่เผ็ดก็บ่คัก
ที่ได้บ่มีผักเออใช่
นี่ครับผม อืม
ขอแกงครับ เห็นบ่พี่น้องอ๋อ พี่น้องบ่เห็นตำหุ่ง หมูปิ้ง แซ่บนะพี่น้อง
ว่าจะตำเผ็ดไม่เผ็ดอะ
ไข่แดง อืม
เคลียร์ไปเคลียร์มามัน
อืมครับพี่น้อง
เริ่มอิ่ม
เอาเนื้ออยู่ลงพี่น้อง อย่าบายผมเด้อ อย่าบายข่อยเด้อ
โอ้สิว่าจะ
อืม
บ่สมบ่
อืม สม น่ายังคือสมจ้ะ ว้าย
มันน่าหวานใจที่ยาน
ไปว่าบ่เผ็ดเผ็ดอยู่ได้
ใส่ยังไงแบบเด้อ
อ้าว แซ่บพี่น้องแซ่บ
อืม
ตำกระปุ่น ไปหอยเชอรี่ ไก่นี่เนาะ นี่ เป็นหยัง
ไม่เยอะ
หมูยอพี่น้อง เป็นหมูยอพี่น้อง แซ่บ
เอาอิ่มแล้วบาน กินน้ำอย่างนอนน้ำ ตอนนั้นคือสิว่าสิอิ่มสิเบิดอ่ะ
อ่ะ
กินสองคนก็แซ่บ อยู่กับบ่ปานใด <laughs> เรากิน หลายๆคนมันยำนึงนะ อืม
อืม โอ้ยไข่แดง ไข่แดงยังลุยเลย
อืม
ไข่แดงลุยสวน อืม
อ้าว
อ้าว
โอ้ ตานาง
แซ่บหลายพี่น้อง
ตานางกิน
แซ่บ หอยเชอรี่ ที่ได้อย่างเดียวผมมีผักครับพี่น้องเนี่ย
อืมเนาะ ได้ว่ามีผัก
กินก็กินกับข้าวหุงพี่น้อง
ลืมซื้อผัก
เป็นแต่เรื่อง แซ่บ
โอ้โห กินเบิดแล้ว
กินน้ำง่วงนอนน้ำ โอ้ ก็จะกินข้าวจะกินนอนกัน
ไปนอนก่อนไป นอนก่อนตื่นหนึ่ง เอาคำยังไงคำยังไง
นอนบ่ได้ ง่วงนอนมันสิดับเลย โอ้ยจังพี่น้องเอ้ยหลายหลาย อืม
อ้าว
แซ่บ
พอแล้วเหรอ
คำนี้แหละครับพี่น้องฝากพี่ๆเพื่อนๆนี้ด้วยครับ ที่ผ่านกันมาฝากกดไลค์กด Subscribe ผมมีด้วยช่องศรัณย์ ชาแนลครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับขอบคุณหลายๆครับไปแล้วครับสวัสดีครับ